ที่เป็นคนนี้อ่ะ ออกมา
เชื่อไหมครับว่าการตัดผมเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนบุคลิกของคนได้ วันนี้ครับเรามีการทดลองเปลี่ยนบุคลิกของการตัดผมดูนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าให้ผมมานั่งโกนหัวผมเหมือนพระ มีหนึ่งคนคุณใหญ่เห็นเขาสะอาด อย่างแรกคือตัดผมมาภาพลักษณ์ดีขึ้น สะอาดขึ้นอ่ะคุณฮอนครับผม นี่จับตัวเองที่ใหญ่หมุนมาด้วยนี่
ครับผม
วันนี้
หนูทดลองครับ
พี่ฮอนจะตัดผมครับ หลังจากที่ทุกคนพยายามบอกว่ามึงสระผมไหมอาบน้ำหน่อยนะฮะทุกคนเดินไปเดินมาคิดว่าเป็นลูกศิษย์ของพระกยาจก แต่วันนี้จะมาเป็นหนุ่มอะไรเป็นทรงอะไรดีพี่พึก
ทรงอะไรทรงอะไร
หนุ่มกรีดยาง
ผมยาว
หนุ่มกินยาง
ฟุตหนึ่งพอดีเลย
พูดหนึ่งพอดีนี่ช่างครับถามเลยครับปกตินี่เราตัดผมต้องใส่ถุงมือครับ
ไม่ ผมไม่ใส่เลย
แล้วทำไมถึงใส่ถุงมือครับ
อย่าแหยง อย่าแหยง
ไอ้ก่อนตัดผมต้องสระผมก่อนก่อนลูกค้าที่มาเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้สระแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยควรจะสระก่อนตัดทุกครั้ง
ใช่
เพื่อความสะอาดนะฮะของตัวลูกค้าเองรวมถึงความ
แล้วก็ตัดง่ายด้วย
การตัดง่ายด้วย คือการตัดเปียกอ่ะมันตัดดีกว่าตัดแห้ง
มันนิ่มมันนิ่มผมนิ่ม
แล้ว เฮ้ยมึงถุยถุยอะไรเนี่ย
มันต้องเอานี้เว้ย
ไอ้
ก่อนสระก่อนตัดต้องทำอะไรครับสระผมไหมฮะ
เชื่อมึงทำกันนี้กับลูกค้าทุกคนปะเนี่ยไอ้แก โอ้โห ถุยแบบ
ขอภาพโปรไฟล์ครับขอโปรไฟล์หน้านะฮะ
ยิงหน้าซูมหน้าเลย
โอ้โห เล่นหน้ากูเยินเลย
โปรไฟล์หน้า มองหน้าครับมองหน้าตรงครับทำโปรไฟล์เดี๋ยวกู dolly ให้เดี๋ยวกูหมุนให้หมุนให้ นี่ เป็นไง
ดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่
กูรู้สึกเหมือนกูเหมือนไก่ย่างห้าดาวตอนนี้
หมูหัน
Before after before after before after
ครับ
อ่ะขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวไปสระผมก่อนพันขอผงซักฟอกหน่อย ครับ
ว่าเดตตอลดีกว่าว่ะ
โอ้โห
มันยังไงครับช่างครับตอนนี้ฮะอาการยังไงบ้างครับ
หวีไม่แน่
อาการไม่ดีเลยต้อง อันนี้น่าจะเป็นแบบช่อที่ถัก dreadlock มา แล้วหวีอ่ะไม่ไป
อันนี้ไม่ใช่สังคังใช่ไหมเอ้ยสังฆตังใช่ไหม
หวีงอ ตอนไหน
ตอนนี้ทำการหนีบผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
แบบผม
ไปผม
แบ่งผมอันนี้มันจะเป็นทรงอะไรครับพี่พึกเราอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
เอาอันนี้เนี่ย
ประมาณนี้
ไหน
เดี๋ยวทรงจะลักษณะนี้
ไหน
ประมาณนี้
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าทรง man bun นะ
แมนวัน
แมนบันไอ้
ด้านข้างอ่ะจะเปิดแบบเป็น undercut ความยาวก็แล้วแต่ลูกค้า ส่วนข้างบนก็จะเก็บไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวให้เขา
มัด
มัดมาประมาณตรงเนี้ย
เทียบอันนี้ช่วยเอารูปเทียบกับหน้าดิ หันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายทางนี้หันนี้หันนี้หันนี้
ซ้ายซ้ายเรียบเรียบ
ไอ้เหี้ยแบบเนี้ยทอ
อันเนี้ยกระดอง
กระดอก <laughs> มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โหเหี้ย ขนเอ้ยผมเหมือนหางม้าเลยอ่ะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยอันนี้เป็น dreadlock นะ ดูแบตเตอรี่จะไปกันรอดไหม
แต่เรื่องยังถ่ายไม่ขาดอ่ะ
นี่เริ่มแบบเริ่มไอ้นี่ละ เริ่มเย็นหัวละ
สุขภาพผมเป็นไงบ้างครับ
ดีผมดีเลยเนี่ยไม่มีรังแคไม่มีแบบ ไม่มีเป็นแบบขุยขาวๆหรือว่ารังแคแล้วก็
เนียน
หนังศีรษะก็ดูแบบสุขภาพดีนะเนี่ยแบบ
เขินเขิน
ไม่เป็นขุยไม่เป็นที่อะไรเลย
แน่โอ้โห
ก่อน
ก่อน ใส่เล็บด้วยนะแปะรูปด้วยนะ
ทรงนี้แม่งได้เลยอะ
เอาสเปรย์ฉีดอยู่อ่ะ
มันมีคนทำอยู่เว้ย
เออ
พวกคอร์สอ่ะแต่กูไม่รู้แม่งทำไง
กูเคยเห็นเหี้ยตลกเลย
ตรงกร ต้องแบ่งหัว
โดนโกนหนวดนี่
ไม่หมดอันนี้เหลือตอให้เข้มๆหน่อย
เชี่ย
หนวดด้วยเอาให้มันเข้า
เมื่อกี้ตัดไปอีกทรงหนึ่งนะครับไม่เปลี่ยน ยังคงความเป็นโจรอยู่นะฮะ
ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนช่างอีก
<laughs> ยังไม่เปลี่ยนร้านอีกเหรอ
ยังไม่เปลี่ยนช่างอีกชิบหาย
พาไปดูหน่อยครับ
ครับ ดูแลเดี๋ยวพี่อ้อนเหรอ
เออ
นี่แหละแจ็คมา
หมาล่า เบา
หล่อเลย
อ่ะโปรไฟล์
เป็นลุกเลย
เป็นไงครับหลังจากเปลี่ยนผมใหม่
เบา สบาย
โอ้โหดูทำท้ายหมุนตัวรอบหนึ่ง หมุนตัวรอบหนึ่ง เร็วเกิน
สโลว์
ฝากร้านหน่อยครับผม
ไม่ต้องฝาก
เฮ้ย
ช่างเหนื่อย
ลงมา
ตอนอื่น
นี่ฮะ
เอาใกล้บ้านเนี่ย
เป็นการบ่งบอกนะครับว่าการตัดผมเนี่ย ช่วยทำให้บุคลิกของคนเปลี่ยนจริงๆนะครับอย่างแรกคือสะอาดขึ้นนะครับหลังจากวันนี้ไปนะครับรสชาตินี้จะไม่มีแล้วครับน้ำจิ้มติดเหงือกเอ้ยน้ำจิ้มติดหนวดนะครับ ประเด็นในวันนี้ก็คือเราจะหลอกมาโกนเขานั่นเอง เย้ ไม่มีเขาแล้วโว้ยเอ้า จบไอ้เหี้ยปิดกล้อง